Le temps blanchit les têtes sans mûrir la raison.
Girls all over, rarely ever sober. Party don't end and still it ain't over. We got the five star routine down. You never had nothing like this in your town.
โอเคครับ เรามาต่อกับ Undertale กันดีกว่า <laughs> พักช่วงสักพักหนึ่งนะฮะ จะได้ไม่เบื่อกับ Undertale โอเค ต้องสู้กับสองตัวนี้ใช่ไหม มาสู้กัน อ้าว ไม่มีอะไรนะฮะ สรุปไม่ต้องสู้ โอเคครับ มาดูข้างล่างบ้าง อยากรู้มานานแล้ว คืออะไรฮะ อ๋อ มันให้ขึ้นเรือนี่เอง Snowdin Waterfall โอเคครับ Snowdin กลับไปดูก่อน เติมของ ว้าว อ๋อ มาขึ้นตรงนี้นี่เอง โอ้โห แล้วก็ว่าอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเปียโนแล้วกันนะฮะ หลังไมค์มีคนบอกมาว่ามีอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค เจอกันครับ โอ้ย โอเค กว่าจะมาถึงผมก็งงทางตั้งนาน โอเคครับ มีคนมาบอกหลังไมค์ว่าให้กดกลม ขึ้น ขวา กลม ลง กลม ลง ขวา ใช่ไหม อ้าว ใช่จริงด้วย โอเคครับ ให้มาดูอะไร อืม ไม่รู้อะ เก็บไว้ก่อน <laughs> หืม Too many dog อันนี้ annoying dog คืออะไรอะ เฮ้ย โอ้ย มาจากไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ย เอา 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 อะไรวะ มาอยู่ในกระเป๋าได้ไงครับ กลายเป็นอะไรเนี่ย ด็อก ด็อก งง อยู่ดี annoying dog มาอยู่ในกระเป๋าได้ยังไง โอเคครับ ก็ต่อกันดีกว่า งงเลยครับ โอเคครับ อย่างที่สองคือเขาบอกให้มาตรงนี้นะฮะ น่าจะใช่บ้าน Undyne เพราะ Papyrus มันยืนอยู่ครับ
มาถึงแล้วสินะเจ้ามนุษย์ พร้อมที่จะร่วมวงกับ Undyne หรือยัง ฉันมีแผนที่จะทำให้เธอทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน
อ่ะ ถึงเวลา ไปครับ
โอเค ยืนอยู่หลังฉันนะ
เอาลุยเลย
ทำให้แน่ใจว่าเธอนำสิ่งนี้ให้กับ Undyne เธอชอบมันมากเลยล่ะ
กระดูกทอง <laughs> Undyne ชอบกระดูกทองเหรอ อ่า บ้าน Undyne จริงด้วย
สวัสดี Papyrus พร้อมที่จะทำการฝึกตัวต่อตัวหรือยัง ฉันพร้อมแล้ว และฉันก็พาเพื่อนมาคนหนึ่งด้วย
<laughs> สวัสดี ฉันไม่คิดว่าเราเคย เออ <laughs> ทำตา เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไง <laughs> part ที่แล้ว จุดๆทำไม ทำไมเธอทั้งสองคนไม่เข้ามาก่อนล่ะ <laughs> ท่าทางจะรู้แล้วว่าเราเป็นใคร โอ้
Undyne เพื่อนฉันเอาของขวัญมาให้เธอน่ะ
ขอบคุณเนาะ อืม กระดูกทอง เดี๋ยวฉันจะวางรวมกับชิ้นอื่นนะ โอ้โห กระดูกทองโคตรเยอะ มันให้กี่รอบมาเนี่ย โคตรเยอะ
ฉันเพิ่งจำได้ว่าฉันจะต้องเข้าห้องน้ำ ขอให้เธอทั้งสองคนสนุกนะ
เอ้า แล้วโดดออกทำไมวะนั่นน่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วครับ โอ้ เธอมาทำไมที่นี่ จะมาเยอะฉันหรือไง หรือมาทำให้ฉันอับอายไปมากกว่านี้ ไม่ใช่ แล้วเธอมาทำไม ฮึ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้ว เธอคิดว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอเหรอ ใช่ เป็นเพื่อนกัน จริงเหรอ ฉันดีใจมากเลยนะ ฉันยอมรับ มาฉลองกับมิตรภาพใหม่ของเรากันดีกว่า อ้าว ทำไมฉันต้องเป็นเพื่อนกับเธอด้วย ถ้าเกิดเธอไม่ใช่แขกของฉัน ฉันคงอัดเธอไปแล้ว เธอเป็นศัตรูของความฝันและความหวังของทุกคน ฉันไม่มีทางเป็นเพื่อนกับเธอหรอก เอาละ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว <laughs> แล้วไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นนะ พาไปรัด
ฉันคิดว่าเธอกับ Undyne น่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ ฉันแค่เดานะ ฉันคงคิดผิด Undyne คงไม่อยากรับการท้าทายนี้หรอกมั้ง
ท้าทายอะไรน่ะ พาไปรัด เดี๋ยวก่อน แย่จริง สงสัยพาไปรัดคิดว่าฉันเป็นเพื่อนกับเธอไม่ได้ ช่างน่าตลกเสียจริง ฉันเป็นเพื่อนกับพวกกากๆอย่างแกได้ตลอดแหละ ฉันจะแสดงให้ดู ฟังนะ เจ้ามนุษย์ เราไม่ใช่แค่จะเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แต่ว่าเราจะเป็นเพื่อนสีเลยล่ะ ฉันจะทำให้เธอเหมือนฉันเลย เธอจะไม่นึกถึงใครอีกเลย มันเป็นการแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบ ทำไมเธอไม่ลองนั่งลงก่อนล่ะ <laughs> เพลงนี้มาอีกแล้วเหรอ เขาบอกให้เรานั่งก็นั่ง สบายไหมล่ะ ฉันจะหาอะไรให้ดื่มนะ แล้วใครมันทำตัวละคร Undyne ฟันเหยินวะเนี่ย <laughs> พอสังเกตดีๆตัวละครฟันเหยินๆ โอเคฮะ ตอนนี้ Undyne ทำอะไรให้เรากิน เธออยากได้อะไรล่ะ เฮ้ย โอ้ขอโทษไม่ลุกก็ได้
เธอเป็นแขกของที่นี่ นั่งลงแล้วทำตัวตามสบาย ทำไมไม่ชี้ไปสิ่งที่เธอต้องการล่ะ หรือจะใช้หอกก็ได้นะ
<laughs> ใช้หอกทำอะไรอ่ะ คือเอาหอกไปทำอะไร
เชื่อเถอะ ฉันยินดีที่จะใช้ดาบ ถ้าเกิดเธอไม่ใช่แขกคนพิเศษอะนะ
อ๋อเอาหอกชี้ใช่ไหม ไม่น่าลุกเลยโต๊ะพังแล้วเนี่ย
เธอต้องการตู้เย็นเหรอ ไม่มีทาง
โอเค
จะเอาชาเหรอ มาแล้วจ้า
อ้าวทำต่อ <laughs> ไม่น่าขยับเลย <laughs> ขยับทีโดนปลาหอก โอเคถ้า Undyne ทำอะไรให้เรากิน หวังว่าจะไม่ตายนะ
มันต้องใช้เวลาต้มน้ำหน่อยนะ
ตายหรือเปล่าเนี่ย อย่าฆ่ากูเลยนะ <laughs>
โอเค เสร็จแล้ว
เอาอะไรให้กินเนี่ย
เอานี่
ทำไมต้องนั่งจ้องหน้า
ระวังหน่อยนะ มันร้อนน่ะ
กินได้อะ กดกินยังไง
มันไม่ได้ร้อนมากหรอก ดื่มได้เลย
เราจิบชาเข้าไป มันร้อนมากเลย
แต่ว่ามันก็โอเคนะ มันเยี่ยมใช่ไหมล่ะ ฉันต้องให้สิ่งที่ดีกับเพื่อนของฉันสิ
นั่งจ้องหน้า
รู้ไหม มันตลกดีนะ ทำไมเธอถึงเลือกชาล่ะ ชาดอกไม้ทอง
ดีนะไม่ได้พูดผิด
มันเป็นชาโปรดของเอสกอร์เลยนะ ที่จริงแล้วฉันคิดว่า เธอทำให้ฉันนึกถึงเอสกอร์น่ะ เธอทั้งสองนี่มันกลวกทั้งคู่เลยนะ คล้ายๆน่ะ รู้ไหม ฉันน่ะเป็นคนสวยขี้โมโห <laughs> สวยขี้โมโห ครั้งหนึ่ง ฉันพยายามจะแสดงให้เห็นว่า ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันเลยท้าเอสกอร์สู้ พยายามจะนะ ฉันทำอะไรเขาไม่ได้เลย ที่แย่ไปกว่านั้น เขาไม่โต้ตอบฉันเลย ฉันอับอายมาก หลังจากนั้น เขาก็ขอโทษฉัน และพูดบางอย่างที่ดูน่าขนลุก ขอโทษนะ เธออยากจะรู้ไหมว่าจะชนะฉันได้ยังไง ฉันตอบไปว่า แน่นอน แล้วเขาก็ฝึกฉัน วันหนึ่ง ในระหว่างการฝึก ฉันก็ล้มเขาได้ แต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย แต่เขารู้สึกชื่นชมมาก ฉันไม่เคยเห็นใครภูมิใจที่โดนเตะก้น <laughs> โดนเตะก้น ย่อให้สั้นละกัน เขาก็ฝึกให้ฉันต่อ และตอนนี้ฉันก็ได้เป็นหัวหน้าของโรโยกาด ฉันต้องเป็นคนฝึกไอ้พวกเด็กใหม่ให้สู้ เหมือนกับ Papyrus จริงๆแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่า ฉันจะให้ Papyrus เข้ามาโรโยกาดได้ไหม อย่าบอกเขานะว่าฉันพูดน่ะ เขาแค่ ไม่ได้หมายความว่าเขาอ่อนแอนะ เขาชอบทำตัวแปลกๆนะ เขาก็แค่ เป็นคนใสซื่อน่ะ ดูสิ ทั้งๆที่เขาจะต้องจับเธอ แล้วกลายมาเป็นเพื่อนกับเธอเฉย ฉันไม่มีทางที่จะส่งเขาไปรบได้หรอก เขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ฉันหันมาสอนเขาทำอาหารแทน บางทีเขาจะได้มีอะไรทำบ้าง
อืม ก็เหมือนรัก Papyrus อยู่นะ
โทษทีที่ฉันพูดนานไปหน่อย ชามหมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ใหม่นะ
เหมือนจะแบบเป็นห่วง Papyrus เหมือนกันเนี่ยส่ง Papyrus ไปสู้ด้วย
Papyrus บทเรียนการทำอาหาร เขาจะต้องมาเรียนแล้วนะตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาแล้วก็ เธอต้องเรียนแทนเขาแล้วล่ะ อ้าว
เออ แล้วเพลงอะไรตื่นเต้นอ่ะนั่นเหรอ อ้าวเอ้ยพังหมดแล้ว โอ้โหใจร้อน
ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ฉันและ Papyrus อยู่ใกล้กันมากกว่าการทำอาหาร นั่นก็หมายความว่าถ้าฉันสอนบทเรียนของเขาให้กับเธอ มันก็จะทำให้ฉันและ Papyrus จะอยู่ใกล้กันมากกว่าที่เธอคาดคิด ฉันว่าพวกเราจะต้องสนิทกันแน่ๆ
อ่ะโอ้เอาใจเย็นโอ้โหตัวลอย โอ้โหทำซะมึนเลย
มาทำซอสนี่ก่อนแล้วกัน
เอาเอาโอ้ตกมาจากไหนวะเนี่ยผลไม้
ให้นึกว่าไอ้พวกผักนี่มันเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ ตอนนี้ก็ทุบมันให้เละเลย
เออ เออ
เราทุบผักแล้วขยี้มะเขือเทศ ใช่ อย่างนั้นแหละ หัวใจของเราจะหลอมรวมกับสูตรอาหารสุขภาพนี้ ตาฉันแล้ว ย่า
เอ้ยโอ้โห <laughs> มันเละไปแล้วน่ะ
เราจะเขี่ยพวกนี้ลงไปในชามให้หมดแต่ตอนนี้
เออเอาเอาล่วงลงมาจากไหนไม่รู้
เราจะเพิ่มเส้นหมี่ซะหน่อย บะหมี่โฮมเมดที่ดีที่สุดแต่ฉันไปซื้อตามร้านมันอะเอา ถูกมากเลยล่ะ ก็แค่ใส่ลงไปในหม้อ
โอเคเอาใส่ใช่ไหม ใจเย็นๆแล้วกันนะ
เราใส่หมี่ลงไปทีละก้อน บะหมี่กระทบก้นหม้อ เยี่ยม เอาละถึงเวลาคนแล้ว กดง่ายๆยิ่งคนเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้น พร้อมนะลุยเลย
ไปครับโอเคถึงเวลาทำกด Z
คนแรงหน่อย แรงอีก
โอ้โอเคโอเคโอเค กดแล้วกดแล้วใจเย็น
มาให้ฉันทำดีกว่า
เอ้ยจะโอ้โห พังไหมนะโอ้โหเล่นหอกเลยเหรอ
มันต้องใช้อันนี้ มาขั้นตอนสุดท้าย เร่งเตาให้ร้อน ให้ทำเปรียบเสมือนกับความหลงไหลและให้ความหวังและความฝันของเธอเปลี่ยนเป็นไฟที่ลุกโชนเฟลมไคเซอร์ไม่ใช่แล้วพร้อมนะไม่ต้องยั้งมือ
กดผิดเลยโอเคกดขวา โอ้ยหม้อนี่พังเลยเอาเอาจะให้ร้อนขนาดไหนแล้วเนี่ย
ร้อนกว่านี้
ร้อนกว่านี้เหรอ เฮ้ยไฟขึ้นแล้วนะโอ้โห Undyne จะได้ใจเย็นโอ้โหไหม้แล้วบอกให้กดขวาพอหรือยังเนี่ยโอ้ยไฟไหม้แล้ว Undyne ทำอาหารอะไรเนี่ยโอ้ โอ้หมุนหมุนกี่รอบเนี่ย ร้อนกว่านี้เหรอพออ่ะอ่ะโอ้โห โอ้ตายตายแน่นอนครับตาย โอ้ไฟลุกแบบโอ้โห เอ้ยไม่เหลืออะไรสักอย่างดำปี หน้า Undyne ไม่เหลือแล้วเนี่ย
ไม่ประหลาดใจเลยทำไมพาไปแล้วทำอาหารไม่ค่อยดี
เละทั้งบ้านแล้วครับ
อะไรต่อล่ะจดลงหนังสือเหรอ
ไม่ต้องจดลงแล้วแหละบ้านไหม้แล้ว
นี่ฉันพูดอะไรอยู่เนี่ย ฉันทำมันพังใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่สามารถที่จะทำให้เธอมาชอบฉันได้นะเจ้ามนุษย์ คนบางคนมันเข้ากันไม่ได้หรอก ฉันเข้าใจนะถ้าเธอจะรู้สึกแบบนั้น และถ้าเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ มันก็โอเค เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้ มันก็หมายความว่าฉันจะทำลายเธอได้โดยไม่เสียใจ
อ้าว ยังไม่จบอีกเหรอ อ๋อ
ฉันยังสอบตกที่จะเป็นเพื่อนกับเธอเลย ช่างมัน ฉันไม่สนใจแล้วว่าเธอจะเป็นแขกหรือเปล่า
เพลงมันจะอลังการไปไหนเนี่ย
มันเป็นทางเดียวที่จะเรียกความมั่นใจกลับมา มาเลย อัดฉันให้สุดแรงเลยนะ
เออ ให้ทำอะไร Fake attack อ่ะคืออะไร ขาวๆ <laughs> หนึ่ง หนึ่งโคตร fake attack จริงๆเลย
ได้แค่นี้เองเหรอ ขนาดสุดแรงแล้วนะเนี่ย ยังทำอะไรฉันไม่ได้เลย <laughs> เธอรู้ไหม
เอาทิ้งหอกเลย
อันที่จริง ฉันก็ไม่อยากทำร้ายเธอหรอก ตอนแรกฉันก็เกลียดความหน่อมแนมโง่ๆของเธอนะ แต่ดูจากวิธีที่เธออัดฉันแล้ว มันทำให้ฉันนึกถึงคนบางคนที่ฉันเคยฝึกด้วย แล้วทำให้ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่พวกขี้แพ้ธรรมดา แต่เป็นพวกขี้แพ้ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับเขาคนนั้น ฟังนะเจ้ามนุษย์ มันดูเหมือนว่าเธอกับเอสกอร์ถูกโชคชะตาพามาให้สู้กัน แต่เท่าที่รู้ ฉันรู้จักเขา เขาคงไม่ต้องการที่จะสู้ ลองพูดกับเขาดูนะ ฉันแน่ใจว่าเธอเกลี้ยกล่อมให้เขาปล่อยเธอกลับบ้านได้ ในที่สุดก็จะมีพวกมนุษย์ใจร้ายตกลงมาที่นี่ และฉันก็จะเอาวิญญาณของเขาแทน มีเหตุผลใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเธอทำลายเอสกอร์แล้วก็ ฉันจะเอาวิญญาณมนุษย์ข้าม barrier ไป แล้วก็ขยี้เธอซะ เพื่อนมีไว้เพื่ออย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้รีบออกจากบ้านกันดีกว่านะ ดีนะออกจากบ้านก่อน มันสนุกดีเนอะ สนุกจนบ้านพังเลย เออ เราน่าจะมาสนุกกันอีกนะ แต่ว่าเป็นที่อื่นแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ฉันจะไปหา Papyrus แล้วนะ ถ้าเกิดอยากจะเจอฉันอีก ให้ไปที่สโนว์ดินนะ ถ้าอยากให้ช่วยอะไรแล้วก็ โทรหา Papyrus นะ ในเมื่อเราอยู่จุดๆเดียวกันแล้ว ฉันก็คุยกับเธอได้ ไว้เจอกันนะ
<laughs> บ้านไหม้หมดแล้ว <laughs> ทำไมป่ามันน่าร้องไห้ โอ้ยเคาะยังเคาะได้อีกเหรอ โอเคครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่า part นี้เป็น part พิเศษแล้วกันนะสำหรับเรื่องของ Papyrus Undyne แล้วก็ตัวเรานะฮะ อย่างน้อยก็สำเร็จแล้วเป็นเพื่อนกับ Undyne แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่า Papyrus ไปไหนแล้วโดดออกจากหน้าต่างหายไปสำหรับวันนี้ผมคงเล่นแค่นี้แหละ แต่เดี๋ยวผมจะรีบเล่นเนื้อเรื่องให้ไวนะ เพราะว่าผมอาจจะเล่นเนื้อเรื่องฆ่าด้วยเหมือนกัน น่าสนใจ <laughs> สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ วู้ฮู้บ้านพัง จุ๊บจุ๊บ